โอ้โห
กูมาไม่ได้นะ
ข้างบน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 
อุ้ยแปดสิบแปดสิบอีกละไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยจังหวะแรกออกเผยอีกแล้ว
กูว่า
ตะวัดตะวัดตัวตัวท้ายไง
กูว่ากูลั่นตาเดียวอะ
โดนขอปืนหน่อยโดนขอปืนหน่อย
อ้าวไป
โอ้ thank you
อู้
ไม่น่า
โว้
ขวานะโดน
สกายนิวรายงาน
เฮียมูดเป็นพีบีเลย back site back site back site
เฮ้ย
ยายายา
โดนโดน
สวยอีกตัวนึงตัวท้ายตัวท้าย
อืมสแกนโดน
ยิงหนึ่งสองสาม
โว้วโว้วโว้ว
หลบได้เล่นเวลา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 ไอตัวนี้มันแม่น
เอ้ย
อะไรอะไรกูเองอะกูเองอะ
นี่แม่งคม
แต่ skin นี่คมยังวะ
นี่
ไอ้ส
เอ้ย
skin ไง
นี่ skin ไอโดนนี่หว่า
มีมีมีตัวใกล้
มิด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 
อ่า
มิดเต็มเลยมิดเต็มเลยมิดเต็มเลย
ตัวท้ายตัวท้าย
เตะมาเตะมา
ซ้ายซ้าย
เฮ้ยมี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 
ตรงตัวนี้อีก
ไอ้โดนยิงไอ้โดนยิง
นี่นี่นี่
เห็นเห็นเห็น
ตาย
อ้าว
ล็อกขาไปดิโง่
กูเองอะกูเองอะกูเองอะ
ไม่หา ได้คิวมีโดนลัง
ขาโง่ปัญญาอ่อน
เฮ้ย skin ไอโดนโคตรโหด
กูกูแพงนี่กูแพงไง
กูแพงเองกูแพงเอง
กูแพงเองกูแพงเอง
แพงเองของเรื่องของจริงเหรอ
ของจริง
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเด้งเด้งเหรอ
นี่ไง
เก้าสิบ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 
ฟริงเอ้า
รอรอ
เฮ้ย
back site back site back site
เอ้ยเฮ้ย skin นี่โคตรคมว่ะ
skin นี่
แล้วทีมเราหกตัวหมดเลยคืออะไรวะ
คมวะ ลองแฟดลองแฟดมารอแฟด
โอ้โห
กูว่าละ
โอ้ไม่ได้
โดนมันจะพี
แฟงหนึ่งแฟงหนึ่งตรงตรงนี้สองเลยนะหนึ่งสอง
โอ้ยแม่งเอ้ยยืนซ้อนกัน
อ่ะเก็บปืนให้อ่ะ
เออนี่แหละ
market market
market market สุดท้าย
ให้กูโฮมเลย
โดดขึ้นมาโดดขึ้นมา
บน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 มึงสองสาม
โอ้โหสุดโหด
มันเล็งหัวไม่เล็งหัวไอ้สัตว์
กูย่อไง
ทีถ้ามันยิงโดนหัวมึงมันก็พูดไม่ได้แล้วคำนี้ข้างบนข้างบนเลยนะ
เอ้ยตาย
เลสี่สิบเลสี่สิบ
เอ้ยสุดโหด
ปืนเขาโหดจริง
ปืนแม่ง
ปืนปืนโคตรเท่
คนยิงบอกปืนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูโคตรงงอ่ะ
เชฟไหนมึงบอกว่า skin ไม่เกี่ยวไอ้เกมเนี้ย
ต่อดอมเพื่อไอเชี่ย
อะไรไม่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 
คิวทำบักคิวทำบักขยับเลย
ตั้งแต่ดอกไฟเก็บอะใกล้ใกล้ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้เดี๋ยวหน้าอยู่ใกล้
แตก
มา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 
ตอนขนาดนี้
เขามีเลยเขามีเลย
เฮ้ยกูได้ skin ละกูได้ skin ละ
ไป A เลยไป A เลย
กูได้ skin ละ
ดักนี่
ไปไป A ไป A ไป A เข้า A มีตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียว
ยังอยู่ได้ตัวหนึ่ง
สี่สิบสี่สิบสี่สิบไปแพ้เลยอยู่ B สุดท้าย
ตรงนี้ใช่ไหมได้อืมหมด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 
กูกูช่วยกูช่วย
อู้อู้อู้
เล่นมาครับเหรอปิดประตูเรียง
โอ้โหเป็นล้านเลย
ที่แทบที่แทบที่แทบ
เอ้ามันเข้ามาแล้วเลยเข้ามาแล้ว
อ๋อเพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ยยี่สิบหก
รู้เพิ่งเห็น
สวย
เอ้าไอ้ที่ไปใส่ตัวนึ
ยิงอะไรวะได้เออใจเย็น
เฮ้ยโดนเยอะโดนเยอะโลสิบสอง
กูเห็นเหมือนไม่โดนนะ
เฮ้ยยิงเลย
บูลด็อกบูลด็อก
โผล่มาดีโผล่มาดีโอ้โหโอ้โห
วิ่งเข้าลิงละ
มันมาวันดอวันดอ
เออรอนี่แหละ
โดนได้โดนได้โดนได้
มัน
โหลดไหมโหลดไหม
ไม่รู้หรอก ไม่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 มันเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้
รอนี่รอนี่แหละนี่ก็มานี่ก็ต้องมา
เฮ้ยอย่านะ
เอ้ยเฮ้ย skin เสร็จกูดิเสร็จกูดิ
ถ้ามันใช้การไอ้บูลด็อกอะไอ้เชฟตายแล้ว
ไม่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 
ไม่ปืนไม่ไม่ปืนปืนนี้มันมีเจ้าของไง
อ๋อ
เคยเคยเชฟไหมเคยเชฟไหม
ปืนกูเองอะ Cypher อยู่ไหนอะ
bomb drop ไปเลย
นี่ไงนี่ไง
เพื่อนกูหลุดยาว
มี Sheriff
เฮ้ย
ไม่เต็ม
มาได้ปีประตู
สแกน
ประตูแตกอะ
เฮ้ย
เราวันดอตรง market ได้อะ
เฮ้ยอุ้ยปืนกูทีนี้ market market market
อืม
โอชิตโอชิตโอชิตโอ
วันดอวันดอ
โอชิตโอชิต
เอออู้
ยิงไม่โดนเลยสัตว์
มันดีอย่างวะเด็กกี้
เฮ้ยหลังนี่ ฮะ
เฮ้ยเลน่าไปแล้วเลน่าไปแล้วเลน่าไปแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวเออ ง่ายว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บวกยี่สิบแปดเลย
อ้าวว่าต่อเฟิร์
เฮ้ยมึงมึงว่าไงนะ
<laughs>
มึงพูดมึงพูดอีกทีสิ
บวกยี่สิบแปด
เฮ้ยกูบอกสิบแปด
ไปละไปละเดี๋ยวเดี๋ยวเออไปละบ๊ายบาย
ยี่สิบแปดแม่มึงกู เอ็ม วี พี ยี่สิบเจ็ด
มันต้องเป็นเพราะ skin แน่ๆเลย
เติมซื้อซะนะ
อุ้ย
เด็กก็พัง